ภาพช้าครับเนี่ยครับอ่าทีเดียวเลยครับ ออกอาวุธได้ครั้งเดียวทีเดียวดอกเดียวเลยครับ เจอทางด้านของซุปเปอร์บอลถึงตัว
มีเดิมพันให้ด้วยไป
ไม่ต้อง
อ้าวมีเดิมพันให้ด้วย
กันเองทั้งนั้นเลยกันเองทั้งนั้นเลย
ผมขอยกตัวเล่นเลยเอา
กูไม่ต้องเชียร์เลยกันเองทั้งนั้นเลย
ไม่ผมขอเล่นยกตัวเล่นเลยต่อยไฟหน้าเนี่ย ได้ไหม
ได้
ลามเนินค่าตัวผมไม่เอาเลย ผมขอตั้งใจซ้อมเอาเดียว ได้เปล่าอ่ะดวงสู้เปล่า
ได้ แล้วเรื่องไม่เกี่ยวแล้วเรื่องต่อย
ไม่ค่าตัวฝั่งโน้นอ่ะ
ไอ้ขอยมีกูชกอย่างเดียว
นั่นแหละได้ต่อยกันอีกเอาดิ
วันที่สิบสองเดี๋ยวเจอกันสิบสอง
เอาตีไข่แตก มีลำพันด้วยนะนะด้วงขอมีลำพันหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวพันไม่ต้องดิมันขี้เกียจนับตังค์เลยเดี๋ยวตังค์สูงอีก
ไม่ถ้าไม่มีลำพันผมไม่ผมขี้เกียจซ้อมมันดิ
แขนใช่ไหมเนี่ย ไม่ตังค์หายอีก
ถ้ามีลำพันผมขี้เกียจซ้อม
ตอนดีๆกดดูเลย
แค้นใช่ไหมเนี่ยแค้นเนี่ย
เออโมโหอ่ะทำอะไรไม่ได้วะแพ้ได้ไงไม่รู้อ่ะ เยอะ
เออแพ้แพ้ชนะเป็นเกมกีฬาอย่าไปซีเรียส
เออแต่กูแพ้ตรงไหนวะเหี้ยกูออก
เออแพ้ตรงเนี่ย
เหี้ย
มันปากเขาปากชมพูพี่ปากเขียวพี่เลย
เกี่ยวหรอกแต่ปากเขียวเตะดีตายไม่เห็นเหรอตึบตึบตึบ
เอาเราเตะเยอะเราเหนื่อยไงเอามันยินพี่ยินเยอะพี่ก็เหนื่อยไงเขาไม่ค่อยยินเขาไม่เหนื่อย
ใช่วะเฮ้ย
เขาเดินมากอดกอด
ผมบอกน้องดูเลยพูดไม่ได้พูดไม่เป็น
แล้วเราถ่ายรูปทำไม
นี่นะอ่ะเอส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 
ไปหาหัวหน้าจากไอ้นั่นน่ะเชียงไกรโยนไม่ไปห้าถึงห้าพันก็ยังดี
เหรอที่ที่เจ้าครับ
ผมไม่ได้กินหรอกแต่ก็ให้
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ผมอยากลูกบอลนี่
ตังก่อนนี่ตังเรื่องใหญ่ ตังเรื่องใหญ่
นี่ตังอยู่นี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 ่ตังอยู่นี่แล้ว
เพิ่นได้เลยเพิ่นได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยนี่
เพิ่นได้
เฮ้ย
เพิ่นมาสอง
เฮ้ยนี่เอ้ย
ตังเรื่องใหญ่ เฮ้ยขายรูปไปไหนเนี่ย
พี่มนต์เข้าไปดิ เข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อย
ผมก็ยังยังงงอยู่ว่าจะถ่ายรูปทำไม
เออ เงินก็ได้นะสองบินครับทีเด็ด
เฮ้ยเย็นนี้อีกบินไง
กันต่อดูภาพช้าดูไฮไลท์ดูช็อตเด็ดนะครับผลงานของทั้งคู่ในยกที่ผ่านมาภาพช้าครับเนี่ยครับอ่าทีเดียวเลยครับ ออกอาวุธได้ครั้งเดียวทีเดียวดอกเดียวเลยครับ เจอทางด้านของซุปเปอร์บอลถึงตัว.